ขอเซอร์ก่อน ค่อยๆไปทีนิด
ของพี่มาลอน
พี่มาลอนใช่ของพี่มาลอน
โอเค
ลงห้องไปแล้ว
ขอโทษได้ไหมล่ะ เป็นโดน
ก็มาหนึ่ง
ปืนไหมเนี่ย พี่เบิร์ด
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ใส่กระนะเหมือนพี่
สวัสดีครับพี่เบิร์ดพี่
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับพี่
สวัสดีครับ
ครับว่าไงครับพี่
มีคนมาให้กำลังใจเราด้วยกล้วย อุ้ยใจฟู
สู้นะครับพี่โมจิ
นั่นไง นั่น
โมจิมันแดกอย่างเดียวครับไม่ต้องให้มันหรอก
แต่ไม่ได้แดกหมาแบบไอ้ซาโบนะ
พี่จะเอากันตรงไหนนี่พี่
ไม่รู้เหมือนกันเลยครับ สถานการณ์ค่อนข้างที่จะเคร่งเครียด
เครียดเหรอพี่
ต้องให้โมจิ
คือแบบเครียดเลยเสียเซลล์เลยครับเมื่อกี้
หลุดเม็ดจัดเลยนะกูไปหน้าบ้านเอเกเไอ้เหี้ยได้ตีกับแม่งเฉยเลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับเล่นเมื่อไหร่นะ
เล่น50ใบครับ
หมายถึงเล่นไฟที่ไหนครับจะไปดู
ต้องรอนะพี่ยัง เซ็ตของกันอยู่เลย
โอเคครับได้
เฮียหวังนะเฮียหวังได้ไหม
เดตีกี่โมงเขาถามคืออะไรว่าตีกี่โมงหรอ เออเนี่ยเดี๋ยวเริ่มแล้วครับจะเริ่ม
มันจะเอาผมวะ อย่างนี้ก็ตามยิงมันได้ทุกวันนะที่มันเล่นแค่เนี้ย เออ ทรงเนี้ย แต่ว่าถ้าจบอ่ะไม่ให้นอนแน่นอนอ่ะก็คือเรียกเลยที่สภา ปากมันดีเอง
เขาก็พูดนี่ว่าจบก็ซ้อนได้
เออก็ไม่ต้องนอนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามึงจะเป็นคนเหล็กไหมกูซ้อนอยู่แล้ว
พูดเองทุกอย่าง
แล้วถ้า
ตอนแรกอะว่าจะไม่เล่นนะช่วงนี้อยากพักเฉยๆนะเอาจริงๆนะถ้าบีมไม่ไปน่ะบางทีก็อาจจะได้เล่นแหละ แค่อยากแบบพักผ่อนเฉยๆช่วงนี้ว่าจะเล่นแบบ
ขับรถไปแล้ว
ช่วงวันที่29 30อะไรเงี้ยเออ
ก็บอก
พอดีเลย
ผมได้ยาวๆผมไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเราใกล้ไฟก่อนครับคนดู
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจบเดี๋ยวไม่ให้นอนอ่ะเดี๋ยวเรียกต่อเลยแค่นั้นแหละไม่ต้องนอนอ่ะ
ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องด้วยไม่สั่งน้องไว้แล้วว่าถ้าจบให้เรียกเลย เพราะว่ามันมาหน้าบ้านมันมาขนาดนั้นแล้วยังไงมันก็ต้องได้เล่น
เอาจริง
ต่ำก็100ใบ
ต่อเฮียไม่ต้องเล่นก็ได้นะวันนี้เพราะว่ามันเลยวันเลย peak time ไปแล้ว เฮียก็ไปนอนชิวๆได้เลย
ไม่ใช่เฮียหวังคืออย่างนี้ ว่าโฮปอะจบ50ใบใช่ไหม เออถ้าเล่นกัน 3-4 วันได้ยิ่งดีเดี๋ยวเรียกมันต่อเข้าใจใช่ไหม เออคือมัน
ได้อยู่วันนี้น่าจะได้อยู่มั้งเพราะว่ามันตีแค่คู่เดียวเอง
ก็เดี๋ยวให้มันแบบว่าเป็นโชว์แบบความเป็นคนเหล็กความเป็นคนเก่งให้ดูหน่อย <laughs> ว่ามันจะยืนได้กี่วันเชียว คนเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนอ่ะ เออ มันต้องเพลียดินะ
ใช่ครับ
ของมีอะแต่ร่างกายมันจะไหวจริงเปล่าอยากรู้เหมือนกันมันจะไหวทุกคนไหม
อยากวัดอยู่เหมือนกัน
ก็ถ้าผมเล่นสัก100ใบก็ผมว่าจะเล่นสักให้ได้สัก5 วัน6 วันก็มาเรียกต่อไปเรื่อยๆผมก็ตีเรื่อยๆเหมือนกันเอาดูเดี๋ยวจะดูหน่อยถ้าไม่เรียกก็ไล่ยิงมันอ่ะ
เฮียรู้จักลูกบอลปะ ดอกอ่ะ
เออ มันปากดีเองอ่ะ
ลวด
ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นน่ะปากแม่งดี
ผมไม่สนใจใครอยู่แล้วใครจะมาพูดว่าอุ้ยเฮียมึง
พี่ติวันเดียวครับพี่ติวันเดียวครับ
โอ้โหแม่งโคตรเท่เลยเฮียขอบใจว่ะแม่งขี่ม้าขาวมาช่วยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่พี่ ผมจะบอกว่าไอ้ที่ผมทำผมอยากให้น้องผมโดนนวดเฉยๆใช่น้องผมมันเซตนี้มันไม่เคยเจอ
อ๋อ
story ใหญ่อะ
แต่
ผมอยากให้มันโดนเรื่อยๆอะ
เออแต่ว่า มันก็พูดนะแบบกูอยากโดนแก๊งแตก2-1เลยพูดสารพัดด่าเฮียปื๊ดอะไรมั่วซั่วหมดไอ้เฮียอย่างเลื่อน
เอา จริงอ่ะเฮียสามารถแทงได้เลยนะเมื่อกี้ พอนพูดเองนะ2-1
ไปถามพี่ก๊อฟแล้วว่า2-1เล่นมันพร้อมกันได้ไหมเพราะว่ามันพูดเองพี่ก๊อฟบอกว่าไม่ได้ ต้องรอซ้อนอย่างเดียว ก็เลยสั่งน้องไว้ว่าถ้าจบก็ซ้อนซ้อนเลยไม่ต้องให้นอน ก็เลยได้ทำได้แค่นั้นนะ
ลูกบอลอะ
เอางี้ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรหรอกบีมแต่มึงอย่าไปสนใจคำพูดพวกมันเลยไม่ต้องสนใจมันจะพูดอะไรช่างมันปากมันดีเองเว้ย
ผมไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้ว เพราะว่าผมเล่นก็
เซโน่เคลียร์นาโนให้พี่หน่อยดิ
เอามันอะผมอยาก
เออเอามันอะ
โดนนวดกันอะ
เออดีแล้วกูก็เหมือนกันน่ะ
มันคิดเอง
เพราะพี่เห็นรอบแซมบ้านะผมแพ้มารอบแรกผมก็สั่งน้องเดินเล้าแบบนี้เลยผมเล่นแบบนี้เลย ผมสั่งเล้าเรื่อยๆอะเพราะผมอยากให้น้องผมโดนนวด ผมไม่ได้กาตีให้แซมบ้าแตกด้วยรอบนั้นอะ
แต่มันแตกเองใช่ไหม
น้องผมน่าจะรุนแรงกันไปหน่อย
อยากดูอ่ะ ไปแก้แผนให้ดูหน่อยดิว่าต้องเล่นยังไงเนี่ยจะดูเนี่ยรอบเพราะถ้าจบเดี๋ยวกูเล่นต่อเลยกูจะได้รู้ว่าเล่นกันยังไงเนี่ย
ไหนอะตอนล่าสุดผมโดนเบิร์ดเดย์อยู่เลยถามเบิร์ดเดย์เลยเนี่ย
ก็สั่งเด็กทำนาโนกันมาเยอะอยู่แล้วก็ของเก่าที่เฮียเขาทิ้งไว้ให้ก็มีเยอะเหมือนกัน เขาก็ทิ้งไว้ให้เยอะอยู่ เล่นได้เล่นได้อยู่200ใบอ่ะถ้าจะเล่นจริงๆอ่ะ แต่ใจก็ไม่อยากเล่นนานขนาดนั้น อยากเล่นแค่ห้าเอ้ยอยากเล่นแค่100ใบ150ใบประมาณนี้
ขอแค่ใจพวกพี่สู้ก็พอแล้วเพราะพวกผมมัน
แต่ใกล้ตีแล้วครับ
วิไม่ได้ไม่สู้นะเว้ยแต่ตอนแรกอะกะจะไม่อะไรนะ กะจะสิ้นเดือนด้วยซ้ำ แต่แม่งมาหน้าบ้านเฉยเลยงง
จุดชนวนเหรอ
หยามหยามจัดอะหยามจัดเลยอะ
ไอ้เหี้ยมาเรียกกู10 ล้านอะมึงว่าไงอะ ไม่เล่นก็เอาตังมาครับ 10M ไอดีเหี้ย กูบอกกูมี10 บาทไอ้เหี้ย
ผมเห็นไอ้ support มันถ่ายลงทวิตพอดี ผมเลยไปนะผมหา มันไม่เจอเลย
มันบอกมึงรู้เยอะรู้เยอะว่างั้น
รู้เยอะมาถ่ายลงเองนะ เออ
มือไม่พายเอาเท้าลาหน้ามา น้องซับน้องซับ
เดี๋ยวรอดูเนี่ยเอาโชว์ให้ดูหน่อยดิแพ้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยผมเชื่ออยู่แล้วผม
ขอแม่งนานๆอะ
ผมแพ้มาเรื่อย
เออเราแพ้อยู่แล้วเราแพ้เราแพ้ได้
ขอให้นานๆเลยเขาตัดนะเมื่อกี้นะผมบอกก่อนนะ ขอให้นานๆเรียบร้อยโดนพันธมิตรอีก
เอาไอ้เหี้ยดูสิ่งที่มันพูดดิกูอยากโดน2-1แก๊งแตกไอ้เหี้ยพูดทำไม
เออ
เหี้ยพูดเองอะไรเองมาโทษคนอื่นเขาช่างมันปะชิว
โอ้ผมไม่ได้ว่าหรอกตอนแรกผมไม่ได้อะไรกับมันแต่ว่า อยู่ดีๆมันเปลี่ยนมาสีดำอ่ะการกระทำมันก็อยากโดน2-1อยู่แล้วมันก็พูดแอคอะไรไปเรื่อยอ่ะ
มันก็ถูก
ต้องพูดอย่างนี้ครับเฮียคือผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับมัน แต่มันหยามปะล่ะ มาใส่สีดำอ่ะมึงจะเปลี่ยนมึงไม่เปลี่ยนเป็นสีอื่นอ่ะ ผิดอะไรอ่ะในเมื่อมึงหยามกูอ่ะมึงมาใส่สีดำกูทำไมอ่ะ
จำนวนแรกมันมาจากมาใส่สีดำก่อน แล้วก็ไปหาว่าเขาลุมอีกคราวนี้
ใช่
แล้วก็มาใส่โอ้โหผมก็เอาให้เลยเอาให้จริงเลยเด็ ชอบด้วย พูดเล่นพูดชอบคำพูดเล่นให้กลายเป็นจริงอ่ะ
ดูทรงแล้วมันก็คงจะไม่อยากตีเยอะแล้ว มันรู้ว่าแบบรอซ้อนมันอยู่
หลายวันครับเนี่ยดูก็รู้
แต่ผมดูทรงเหมือนจะรอ Triple X ขึ้นมาอยู่นะ
เหมือนมันจะปิดโฮปไปไวแล้วมาตีต่ออะไรเงี้ยเหมือนไม่ให้เสียของเยอะๆอะไรเงี้ยทรงมันอ่ะนะแผนมัน
วันนี้ยาก
พี่เปาเบรกเอาอยู่กับผม2 อันนะ
เดี๋ยวผมมาพี่คุยกันต่อเลยครับพี่
ไม่เดี๋ยวรอดูไฟใหญ่ทำอะไรเลย
เจอกันครับ
เจอกันครับ
เจอครับเจอครับ นั่งแล้วไป
คิดถึงเฮียปื๊ดอะครับ
ฮัลโหลฟิล์มวิ่งเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยรถอะไรวะ
เขาไปขี่ม้าแล้ว เดี๋ยวเขาก็มา
พี่ตีพี่ว่าชนะปะ
ไม่รู้อ่ะก็น่าจะดีขึ้นอ่ะว่าไม่5-0ว่ะรอบนี้
ไฟแรกเปิดมานี่ LK มอหมัดเลยนะ
ดูโอเคหน่อยไหมพี่ แอบลองส่อง บนเขา